สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดเห็ดรวมค่ะ ผัดเห็ดรวมใส่ไข่ค่ะ หน้าฝนผักเยอะค่ะ เดินไปตลาดเจอเห็ดค่ะ เห็ดนะคะเขาก็จะมารวมๆกันใส่ถุงอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถุงละ15 บาท กันเอามา2ถุง กันจะผัดให้หมดเลย นี่ค่ะ ผัดเห็ดรวมใส่ไข่ค่ะ เห็ดรวมของการวันนี้นะคะ จะเป็นเห็ดเมจิดำ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดเมจิขาว เห็ด ออรินจิ <laughs> นี่แหละค่ะ ถ้าผัดแบบไม่รู้วิธีอะค่ะ ด้วยความที่เห็ดอะเขามีน้ำเยอะ ผัดทีไรน้ำท่วมทุ่งทุกที <laughs> การก็เป็นนะ การผัดทีไรอ่ะ แล้วยิ่งถ้าผัดในปริมาณเยอะๆแบบนี้นะ โอ้โห น้ำนะเจิ่งนองเต็มกระทะหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะ การจะมาแชร์เทคนิคแชร์วิธีการผัดค่ะ ผัดอย่างไรให้เห็ดมีความน่ากินนะคะ น้ำไม่เยอะไม่เฉิงนองนะคะ แล้วก็ตัวเห็ดค่ะ เขาจะไม่หดมากจนเกินไปค่ะการใช้ไข่ไก่3ฟองค่ะ พริกหวานค่ะ กระเทียมสับนะคะ การใช้กระเทียมจีนนะคะ สับหยาบๆแบบนี้ไว้ค่ะ ไปค่ะ เราไปดูวิธีการผัดให้น่ากินและอร่อยกันค่ะ กระทะขึ้นตั้งเตาค่ะ ใส่น้ำต้มน้ำไว้นะคะ การจะเอาเห็ดมาลวกก่อนค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำเย็นไว้นะคะ การจะลวกเห็ดเสร็จแล้วเอามานอกน้ำเย็นไว้นะคะ เพื่อหยุดการสุกของเขาไว้ค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เห็ดทั้งหมดทั้งมวลลงไปแหวกว่ายในน้ำร้อนเลยจ้า นี่เลยค่ะ ทำการลวกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลวกประมาณนี้ค่ะ พอละ ไม่ต้องลวกนานเกินนะ เสร็จปุ๊บ ตักขึ้นเลยค่ะ แช่น้ำเย็นทันทีเลยค่ะ อันนี้นะคะคือส่วนผสมของน้ำซอสค่ะ น้ำปรุงนะ การจะปรุงน้ำซอสไว้ก่อนเลยค่ะ การจะใส่ในนี้นะคะ จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวอะค่ะ 1ช้อนครึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ครึ่งช้อน แล้วก็มีตัวน้ำมันหอยอะค่ะ ครึ่งช้อน น้ำตาลทราย 1ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ 2ช้อนนะคะ นี่คนผสมรวมกันให้เข้ากันเลยค่ะ วิธีนี้ค่ะจะทำให้สะดวกมากๆเลยนะคะ ในการผัด ปรุงรสแบบตั้งต้นไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดตอนผัดไปแล้วอะรสชาติเป็นยังไงเราค่อยปรุงเพิ่มได้ค่ะ ให้กระทะร้อนนะคะ ตอนนี้ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เอาน้ำมันเคลือบกระทะค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วการจะเอาไข่ลงมา ผัดก่อนค่ะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ไข่แห้งแล้วนะคะ พักรอไว้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำมันใส่กระทะค่ะ พอประมาณนะคะสำหรับผัดเลยค่ะ ทีนี้ ไม่ต้องเยอะเกินเนาะเดี๋ยวจะเลี่ยน กระเทียมค่ะ กระเทียมสับนะคะ การจะใช้วิธีการผัดแบบเร็วๆนะคะ พริกหวาน3สีค่ะ ใส่เลยค่ะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ตามด้วยน้ำซอสนะคะ เห็ดค่ะ นี่นะคะ เห็ดที่การพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ คลุก2ทีพอนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ เมนูเห็ดผัดไข่ ไข่ผัดเห็ดนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดเห็ดแบบน้ำไม่ท่วมเห็ด เห็ดไม่จมน้ำนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนการผัดแบบไม่มีวิธีอะค่ะ คือเห็ดเขาอะน้ำเห็ดเขาจะออกมาแบบเต็มถ้วยมาเลย ยิ่งเอามาตั้งไว้แบบนี้ด้วยนะ น้ำก็ยิ่งรังพรูออกมา การก็หาวิธีผัดนะคะ จนมาเจอวิธีนี้ค่ะ นี่เลยเพื่อนสังเกตดูนะคะ นี่การเอาออกจากกระทะมาสักพักนึงแล้วค่ะ น้ำซอสก็ยังเห็ดก็ยังเป็นเห็ดไข่ก็ยังเป็นไข่อยู่แบบนี้นะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ